สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคน ที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้ม ทางซองป้าเม้า ทักทาย FC อยู่ทุกหมองทุกบอนเด้อ อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ฝั่งไทย อยู่บ้านเฮาก็ดีเนาะ มาชมผลงาน แล้วเป็นที่เรียบร้อย จักหน่อยฝัดสิว่าได้ยินแต่ว่าแล้วแล้วหักบ่เห็นไปถ่ายให้เบิ่ง เห็นไปถ่ายคลิปให้เบิ่งภาษีว่าเนาะ สวยงามพี่น้องสวยงามสำบ้านเฮานี่แหละเนาะ หัวเนาะสิเอาสำใดหัว คันอยากได้งามนะมันก็ใส่เงินหลาย แต่ว่าอันนี้พอประมาณได้พี่น้องเนาะ ถือว่างามแล้วซ้ำนี่ แล้วตั้งแต่วันที่ 2สำเร็จไปวันที่2ขอขอบอกขอบใจ นำทุกท่านทุกคน ที่ร่วม ทุน ร่วมแห้งซอยกันเนาะซอยกันออกแรงงานมาเฮ็ดมาทำ สร้างสาพัฒนาก็คือพี่น้องชาวบ้านนาโมงเฮา แล้วก็น้องแตะเนาะน้องแตะเพิ่นก็มาซอยคือกัน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านทุกคน อ้ายแล้วก็คุณยาย เพื่อนมิตรสหายเด้อเบิดสุขุสุขคน เวียกงานสำเร็จก็ย้อนว่ามีความสามัคคี เนาะพี่น้องเนาะได้ทุนมาแล้วก็ต้องอาศัยเหือแห้ง ต้องประกอบกันผลงานจึงสำเร็จ นี่ ที่สำคัญ ก็คือความหักความแพงความสามัคคีกัน ความเคารพกัน เคารพคือแนวใดพ่อบ้านเพิ่น แต่งเวียกแต่งงานก็ต้องฟังความเพิ่น <laughs> เวียกงานจังเดินจังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนป้าเม้าเป็นผู้ค้นคว้าหาทุนหาฮ้อนมา ซื้ออุปกรณ์เนาะ ส่วนว่าผู้ใหญ่บ้านนะเพิ่นก็บริหารเรื่องแรงงาน ลูกบ้านพามาเฮ็ดมาทำสำเร็จ นี่เนาะ ก็ถือว่า ส่วนทรายที่เหลือนี่ก็บ่ได้เอาไปทางใดดอกพี่น้องเนาะ เราก็จะเอาไปใส่สิ่งที่เป็นประโยชน์นั่นแหละ ติดตามเบิ่งเนาะว่าสิไปใส่ทางใด มันต้องมีแนวใส่แล้วเนาะ บ่ถิ่มไว้ล้าดอก แนวเป็นเงินเป็นคำซื้อนี่ยากแท้ๆ เพื่อสิได้เนาะ เก็บออมรอมริบ มีเอื้อยเพิ่นคอมเมนต์มาว่า โธ่ ว่า ถือว่าบริหารเก่งนะนี่ จั่งใช้ทุนบ่หลายพุ้นนะ แม่นละเนาะ บริหารเก่งเติบละ อีกอย่างหนึ่งก็คันเฮาสิเฮ็ดละเอียดอีหลีอะลอนะ มันก็ต้องระดับจ้างช่างอะนะ อันนี้ถือว่าบ้านเฮาเฮ็ดเอง อันนี้ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วได้ส่ำนี้เนาะ เหล็กก็ เหล็กเส้นนี่ ยังเส้นหนึ่งน่าสิเพิ่นเอามาแต่วัดได้นี่นะ เพราะว่าป้าเม้าบ่ได้ซื้อเหล็กเส้นใหญ่ปานนี้ได้ ย้านเพิ่นเอามาแต่วัด ว่าเหล็กเส้นหนึ่งว่าซั่น เอามาสิแม่นบ่ได้ใช้ซ้ำ กะเบิ่ง ยังบ่ได้เอาเมือไว้อยู่ หรือว่าสิเอาไปใช้งานต่อ เพราะว่าทางโรงเรียน ม.ปลายก็มีแผนอยู่ ถือว่าเฉลี่ยนี่อยากเป๊ะเวอร์อยู่เด้พี่น้อง บล็อกก็เหลือหน่อยหนึ่ง คันแม่นว่าเฮามีทุนเพียงพอนี่ เฮาเฉลี่ยทีเดียวนี่ มันก็สิประหยัดไปกว่านี้อีกได้ อันนี้เพราะว่าเฮาหาทุนมาเทื่อหน่อยเทื่อหน่อย ทีแรกพ่อบ้านเพิ่นว่าสิเทแต่คานแล้วใส่ตาข่ายดึงเลย ลาวคิดว่าจั่งซั้นนะ ลาวก็เลยผิดแผนติดอิฐขึ้นมาสูงแน่ เทคานพี่น้อง เทคานขึ้นมาสูงแด่เนาะ เพิ่นคิดว่าสิใส่ตาข่ายเลยคือฮั้วนาเขาหั้นนะ เพิ่นคิดว่าสิเฮ็ดคือฮั้วนาเขาหั้นนะ แต่ว่าป้าเม้าว่าต้องอยากให้มันดีๆ แน่ว่า แล้วก็คือซีเมนต์แพงนะก็มือสมัคร <laughs> หัวดอยอยู่ แต่จั่งใดก็ตามเนาะ ถือว่างามแล้วแหละเนาะ หลายคู่หลายคนเฮ็ด มันบ่คือจ้างมืออาชีพมาเฮ็ดโลดเด้เนาะ อันนี้งานบ่ได้จ้างจักกีบจักบาท ขอขอบอกขอบใจผู้สนับสนุน อ้ายแม็กทิว ซื้อเครื่องดื่ม แล้วก็คุณยาย แล้วก็สาวเอิงเนาะ ซื้อเครื่องดื่มอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ กำลังกินให้มีกำลังเหื่อแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ก็ขออวยชัยให้พร ให้อ้าย แล้วก็คุณยาย แล้วก็สาวเอิง แล้วก็เพื่อนมิตรสหายเบิดสุผู้เบิดสุคนที่มีส่วนร่วม ทั้งกำลังเหื่อแฮง แล้วก็ทั้งกำลังทุนเด้อ เบิดสุผู้สุคนให้เป็นบุญ ให้เป็นบุญเป็นกุศลนำเกื้อกูลเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง หาเงินหาคำให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย สายไปสายมาพี่น้อง สายเบิ่งผลงาน สายไปสายมา มันสำเร็จแล้วมันชื่นใจเด้เนาะ ถือว่ารวมทั้งเบิดที่เฮ็ดงานนี่มีตั้งแต่ 11 วันเด้ 11 วัน มา 11 มื้อ 12 ก็บ่เต็มวันซ้ำ มาสีด มาพ่นสีเก็บงาน ยัง อยู่ไส เหลือจักเซน เออ เหล็กอันนั้นขาวนี่บ่ เออ เอาไว้หาก่อนจ้ะ เบิ่งก็ เห็น เห็น เอามาแต่ไสเหล็กใหญ่นี่ เออ มันเอามาแต่วัดบ่ มันคือบ่ได้เอาไปเปลี่ยนบ่จ้ะ บ่ได้เอาไปเปลี่ยนเพิ่นบ่ เออ นั่นก็ได้ อ๋อ บ่ได้แล้วตัดเลย เออ เอาไว้ไปเฮ็ดตัวใหม่ เหลือหน่อยหนึ่งบ่ เห่ายัง ตัวได้เหลือก็นำไปใช้เป็นประโยชน์ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาซื้อเรียบร้อยแล้ว เฮาจ่ายเงินเลยเด้ เออ เหลือเล็กๆน้อยๆ บ่เป็นหยัง เพราะว่ายังมีแผนอยู่โฮงเฮียน ม.ปลายอยู่ อันนี้มี FC เพิ่นว่าฮู้ อันนี้บ่ทันได้กลนออกพี่น้อง เดี๋ยวต้องอันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่างซะก่อน เพิ่นยังบ่ทันว่างเวียกตอนนี้ เดี๋ยวเพิ่นว่างเวียกเพิ่นก็เกณฑ์คนมาอันกลนออก กลนออกไปใช้เป็นประโยชน์ เอาคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อน ขออวยชัยให้พร FC ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการเด้อ จบไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย